สวยสวยจ้าเพื่อนๆ เอาวิวมาฝากเด้อจ้ะเด้อ มาหาเอาอาหารมาให้ฝูงหงส์ อันนี้หงส์เดนมาร์กค่ะเพื่อนๆ คงจะหิว ทะเลสาบมีแต่น้ำแข็ง เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ดูหงส์ เต็มทะเลสาบเลยวันนี้ นี่คือหงส์นะคะ หงส์เดนมาร์กเต็มเลย นู่นนะคะ อันนี้หงส์สวยนะ หงส์นี่ อันนี้หงส์วันนี้มาเต็มเลยเพราะแดด แดดแจ่มมากเลย อันนี้หงส์เดนมาร์กค่ะเพื่อนๆ มากันเพียบเลย อากาศดีมากวันนี้แดดแจ่มมากค่ะ ดูน้ำแข็ง เต็มเลยเพื่อนๆ อันนี้ทะเลสาบนะคะ เต็มเลย